สวัสดีค่ะ ไอ้ฟ้ามาเปิดคลิปกับแม่หน่อย อ่ะ เปิดสิก็ได้ หาย สวัสดีค่ะ เอาเปิดกล้องให้หน่อย สวัสดีค่ะ เอาพี่น้อง มื้อนี้ข้อยจะพามากินข้าวร้านบ้านแก้วเด้อค่ะเด้อ บ้านแก้วคือหยังติ <laughs> ก็ชื่อเพิ่นชื่อแก้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรออาหารมาก่อนเด้อ คนหลายหลาย ผู้นำมากินของเราก็คือคนนี้นะคะ
No.
สั่งนมเย็น
Og hvis det er alt muligt.
มากับตะเขา
Papaya,
สั่ง
pork.
Den med viskelæder ude
มากับปุกกี้ อันนี้เขา สั่งอีหยังฮะ
Eller også er til at køre med iPad'en, det ved jeg ikke.
สั่งชานมเย็นชาเย็น
ชานมเย็น เอามันแก้วบ่เท่ากันเด้อนั่น
Den er her fra restauranten. Tror du må tage den?
มากับทีม มากับบอส
มากับบอ
<laughs> มากับบอส <laughs> ไอ้นี่เป็นบรรยากาศร้านเพิ่นเนาะนะ
วันนี้เรานั่งข้างนอกอากาศดีค่ะ
นั่งข้างนอกอากาศดีนะคะ อันนั้นก็คือแบบว่าหน้าร้านเนาะ เสิร์ฟตลอดเวลาจั่งซี้นะ อันนั้นก็เป็นร้านข้างในเนาะ เข้าไปข้างในซั้นน่ะ ออเดิร์ฟอันนี้มานะคะ สุดยอด
Det er faktisk
อันนี้เป็นไก่สะเต๊ะนะ คะ แล้วก็เป็น
Jamen, det var når jeg bliver så gammel her.
อิหยังวะ
Så skal jeg begynde at tage meget
กุ้งเสียบ
flot makeup på. Det er lidt derfor.
นี่ทีมกับแอลฟากิน
Hold op, det der Thailands nyheder har sagt, at det
อร่อยไหมคะคุณ
aflyst
Nej.
ฮะ
cirka 60.000
Nej.
เอา <laughs> ตอบดีๆ
Flight.
Nej.
เรามีบริการที่ดีมากเห็นบ่เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำให้พร้อม
บริการดีแล้วเราชั่วโมงหนึ่งยังมาอยู่
<laughs>
เขาก็ไปดำหน้าโดนไง
อันนี้คืออิหยังก่อน
Er klar, hvor længe vi har
คะน้าหมู กรอบ
คะน้าหมู กรอบ <laughs> อันนี้ผัดอิหยังก่อนผัดไก่
ventet bare.
ผัดไก่อิหยังก่อนปุกกี้ ผัดไก่
ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ผัดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
ผัดเม็ดมะม่วง
มาแล้วค่ะหมู <laughs> มาแล้วค่ะน้ำตก <laughs> ปลาร้าส้มตำปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าแซ่บๆ ได้เวลากินค่ะ ลุย
อู้เธอจะกินส้มตำติเอ้าเดี๋ยวเอาช้อนนี่เอาไอ้ค่ะมันเผ็ดนะ
Står der ballard på menukort, eller det er noget, man bestiller ved siden af?
Det står på kort.
Gør det det?
Ja, på thailandsk.
ตำ
Det står her på thailandsk. Altså kun skrift på thailandsk skrift, ikke?
เพิ่นสิยุ่งนิดนึงเนาะ อาหาร ร้านอาหาร
Så der er europæiske, og så er
Thai Restaurant
der danske kort.
อร่อยไหมคะคุณ
Hvem snakker?
คุณยายเซสนักไม่ได้ ไอ้ฟ้า อร่อยไหม
Hæ?
อร่อยจนลืมแซ่บ Så er vi færdige med at spise. Så Bukke hun tjener penge lidt, fordi vi skal ikke betale.
Nu skal Buki ind og vaske op.
<laughs> Ja, hun skal vaske op.
Nu er vi klar.
<laughs> เบิดแล้วค่ะพี่น้อง กินเบิดแล้วส่ำนี้ล่ะเห็นไหมส้มตำเบิดเกลี้ยงเป็นลันเห็นไหมไก่ทอดเดี๋ยวอั่นให้เพิ่นห่อให้อาฟ้าหน่อย นางไม่กินข้าวค่ะ นางห่วงแต่เล่น
Det er sødt.
กินเสร็จ ก็เก็บให้เขาเรียบร้อยอ๋อพี่ปุก
Vi får flere spisesteder dernede.
Ja.
กี้สุดยอดเลยพี่ปุก กี้
Men der var der sådan noget.
Altså sådan nogle små boder og sådan noget.
โอเคค่ะ กินอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่นี่ หน้าร้านไทย Restaurant เนาะ โอเคค่ะ กินกับน้องปุกกี้ ปุกกี้พามากินนี่เดี๋ยวปุกกี้ปุกกี้
Buki.
Ja.
Gag swipe.
นั่นแหละ เก๊กสวยเออ
Ja, ekstra.
นี่ร้านอยู่แถวนี้เด้อร้านอยู่ไสปุกกี้
ร้านอยู่เวสเตอร์โบ
เวสต์ปูโอเค
อยู่ københavn
Åh.
Niks.
มากินเด้อค่ะ
Ja, jeg lavede Phuket, du ikke engang.
Har du det?
Du gav da vi var i Tivoli sidst, jo.
โอเคค่ะ
Så fører jeg penge tilbage igen fra i går.
มากิน กับทีม โอเคค่ะส่ำ นี้
Nej, ikke så meget.
เฮาก็กินส่ำนี้ละ เด้อ
Vi fik rabat, og vi betalte ikke for mere end to cola.
อันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะ
Nå,
บ๊าย บาย
har jeg ikke givet 10%?
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.